สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตามรูปข้างต้นนะครับ ก็ถือว่าเละเลยนะครับ การซ่อมบอร์ดนะครับ ต้องทำความสะอาดให้แบบ สะอาดเนาะ นี่นะ ประมาณนี้ ตอนนี้ผมทำความสะอาดแล้วก็บักกรีใหม่แล้วนะครับ ซูมเลย นะครับ ก็ปัญหาตัวนี้นะครับ ไตแอกรั่วนะครับ ไฟรั่วนะครับ น้ำเข้าตลอดนะครับ น้ำเข้าตลอด ก็คือ ตรงเนี้ย ตรงไตแอกเนี่ยสองตัวนี้นะครับ มัน ไฟมันรั่วหากันนะครับทำให้ตัวน้ำเข้ามันเข้าตลอดนะครับ เปิดเครื่องมาน้ำเข้าเลยนะครับ ไฟวิ่งหากันน้ำเข้าเลยนะครับ คือการซ่อมนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้อง ขูดปริ้นนะครับ รอยไหม้ออกให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ทำการ บักกรีอะไรให้ อย่าติดกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวต้องเคลือบบอร์ดอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเคลือบบอร์ดในครั้งต่อไปนะครับ ไม่ให้มัน สนิมหรือว่าไม่ให้มัน ตัวนี้มันเกิดเขม่าเกิดอะไร สิ่งสกปรกหรือว่าความชื้น เข้าไปที่ลายปริ้นอีกนะครับ ก็ถ้าจะซ่อมบอร์ดนะครับ ก็คือต้อง ทำความสะอาดให้ดีนะครับ ถ้าแค่ขูดๆนิดๆหน่อยๆหรือว่าทำไม่ดีนะครับ มัน ไม่จบนะ ครับ ทีนี้ถ่ายให้ชมกันนะครับ จริงๆเป็นอาการเบสิกนะครับ ก็คือ ไตไอเสียไตไอรั่วอะไรเงี้ย ตัว samsung เนี่ยจะเป็นบ่อยเพราะว่าขามันเบียดกันนะ <laughs> พูดง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเคลือบบอร์ดแป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชม โอเคครับ ตอนนี้ผมใส่ น้ำยาเคลือบแล้วนะ ยังไม่แห้งนะครับ มันจะเงาเงานะ เดี๋ยวนะ ก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะครับ สังเกตว่ามันจะเงากว่าเดิมนะ ยังไหล ผมเคลือบหนาเลยนะครับ ผมเทเลย ก็เป็น น้ำยาวานิชนะครับ สูตรแห้งเร็วนะครับ แห้งในอากาศ แล้วก็ค่อนข้างเหม็นนะครับ พอๆกับทินเนอร์นะ มันก็น่าจะมีส่วนผสมทินเนอร์นั่นแหละ โอเค เดี๋ยว ทิ้งไว้ให้มันแห้งเนาะ เหม็นเหม็น เทเสร็จต้องไปที่อื่นนะครับ โอเค ถ่ายให้ดู ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่า อาการเนี้ย อาการน้ำไม่เข้าหรือว่าน้ำเข้า ตลอดนะครับ ไม่ตัดเลยนะ คือเปิดสวิตช์ power มาน้ำเข้าตลอดเลย ส่วนใหญ่ตัวแตกตัวเนี้ยมันจะมีปัญหานะครับ ส่วนตรงนี้แหละนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำความสะอาดให้ดีนะครับ ขัดให้สะอาดนะครับ ขูดให้เรียบเลยนะครับ ซ่อมเสร็จก็ควรจะอาบน้ำยาใหม่ นะครับ เพื่อความ เรียบร้อยและ คงทนนะครับ ใช้คงทนเนาะใช้นานนะครับ โอเคครับ